ตัวมาได้จังหวะพอดีครับผม ท่านประธานตำบักหุ่ง
เพื่อจะกินน้ำก็จะได้จังบะ
อ๋อ แซ่บบ่น้อเนี่ยเนาะ เบิ่งครับ พี่น้อง ท่านประธาน อันนี้ โอ้ยท่าซิมแหมก็สิเงยโพดดอก
อืม
ความไป
แสบแห้ง อีกส่วนหนึ่งกัน
เอาเขาไล่ไล่สดเลยผมเปิดนะ
แต่หาแซ่บมันไปยังเมื่อไหร่ยังอีกทับกัน
บ่ได้ไล่เด้นี่
ท้ายคลิปอ่ะ
ถ่ายคลิป
พระเอกนุ่มนะครับมาดนักแข้ง
เฮ้ยหัวใจแกร่ง
โอเค ไปตักปลาตะไคร้เห็นเด้อเนี่ยที่ฝนตกมื้อนี้
แซ่บบ่ โอ้ยลืมเลยลืมว่าจะเอาตะไคร้มาอยู่ถือไว้อย่างดี
บ่
ครับ น้ำมันสิท่วมนะผมว่านะ อ่าเบิ่งครับ ท่านประธานตำบักหุ่ง นี้
ฮะ ยังก่อ แต่งตัว
ร้านพี่เจี๊ยบแซ่บเวอร์นะครับ
ว่าอยู่มันคือบ่เผ็ดแห้งฮะมึงเอ้ยบ่พริกมันนี่บ่แตกน้ำมู พี่ซีแซ่บเสียผมบอกเลย
ย่องเจ้าของติบัดนี้ ย่องฝีมือเจ้าของ
แน่นอนเหรอเว้ยเนาะ
เอ้ยแต่หัวหน้าเจ้าตำแซ่บอีหลีเหมือนผมลองกินฝีมือหัวหน้าแล้วสุดยอดเลย
ดูเป็นอยู่ดอกแบ่งตัวกระไดก็เป็นแต่ตัวงานดอก
<laughs>
เอ้าคือไปหาคุณ
อันนี้เอาสอมไป
อา
เดี๋ยว
น้ำ
อ๋อ
เดี๋ยวผมตามไปที่งานถึงเส้นแนวกันคงหนึ่ง เอา
อันนี้เอามอเตอร์ไซค์เสียพร้อมครับ
เอียง
ซ่อม บ่ได้ละ
คล้ายๆกันนะวะ
พี่น้องเบิ่งครับผม ส้มตำฝีมือบอสนก เอาอีกครกหนึ่งบ่ อีกหนึ่งครกครับ
ยังบ่เนาะ หมอยทิมตะกล้อง
โอ้ยเห็นหน้าไหม ออกลีลาการตำพร้อมด้วยนะหัวหน้า
แบบข่วงโคกตัวอย่างมันโป่งเสยดัง
<laughs>
เดี๋ยวไปน้องเวที ไปหาแต่งหน้าไม่แบ่งท้ายยังอยู่นี่ คุณไปกินตำห้อง
กินข้าวมาแล้วแวะกินข้าวมาแล้ว
นี่
เดี๋ยวแม่หอยก็ว่าเป็นเวียนก็ไปกินข้าวมามาแต่กวางนาไก่อีกละ
ว่าเดี๋ยว
อ๋อดีครับ
พี่น้องครับทางอุบลตกแห้งเด้อจ้าภาคอีสานห่วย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 เอาไปพุ่นละเด้ออย่าบอกมันมาเด้อฝนก็ได้
อืม
ฮะบัวบัวพ่อเผ็ด
เอิ้นว่าไงก่อนเมื่อกี้พ่อโอ้
พี่น้องครับ ทางทีมงานตลกเถ่าเขากินนั่นเผ็ดบ่ได้ ตำมาแล้วก็ต้องได้ถามก่อนว่าเผ็ดบ่เผ็ด
อืม
ดี จะเรียกจะละหมักสม
แล้วก็น้ำแป้นแท้มันหอมอยู่ดอกมันบ่แม่นนั่นแป้นพริกสิมันเป็นแป้นแท้
บักนาว
เอาอีจังเพียงมาสิ
ตำบักหุ่งถ้าใส่บักนาวแป้นแท้มันหอมตั่วมันบ่คือบักนาวบ้าน
แม่นบ่ครับ
แม่น
ป้าคือหอมแท้ ใช่บูลดอกบ่ครับ
ปูดองพร้อม อันนี้พวกนี้ให้ผู้ใดนี่หัวหน้า
ทีมกล่องครับ
โอ้ให้ทีมเถิง
เดี๋ยวอันโคกนี่แซ่บก็หน่อยๆไปเปรี้ยวเอาโคกลงไป
เอา เลือกได้พร้อมติ
ไม่ได้กินง่ายๆเด้อฝีมือหัวหน้านกเด้อนี่
แซ่บอีหลีเฮ็ดตำแล้วตำแซ่บอีหลี
แม่นบ่บูแบ่งยังไม่ยองเลย
อยู่เป็นบ่
อยู่เป็นแค่คอมเมนต์ตัวนี่แหละกับเอกวิทยาศักดิ์
ไอ้จ้างแต่จ้างคือกูมักกิน
อืมไปสร้างกับสร้างกูหัก หักอีหลี บ่บู
<laughs> เออมีบะบูพร้อม <laughs>
ไปจ้างก่อสร้างที่เองที่จะสักว่า
อ้ายข่อยเนาะสร้างข่อยลองเมืองเถอะ
อ๋อใส่เพิ่นพี่น้องเบิ่งครับ
บ้านหัวหน้านกเราเป็นเราเป็นผู้พาหมู่บุกเบิกในการเปิดไลฟ์สดก่อนหมู่อีหลีเด้
เบิ่งครับ
เป็นวงแรกเด้ที่เปิดไลฟ์สดกลุ่มปิดนี่
อืม
แม่นบ่ครับ
แม่น
ปั๊บปั๊บ
วงอื่นๆจั่งได้เฮ็ดตามเดะ
พี่น้องเบิ่ง
ป้าเป็นตาแซ่บแท้
เอาลีลาเอาลีลานี่ ลีลาการตำไหม
ซิมไปเด้อ
อู้แซ่บเป็นเนาะคนนี้เนาะ ว้าว
อืม
เป็นไงหัวหน้า <laughs> แล้วก็ใส่ขนมจีนลงไปนะฮะ พี่น้อง วันนี้ เราทำการแสดงอยู่บ้านบ้านดอนแคน ครับ วันนี้เป็น อ่างานการกุศลนะครับ เบิ่งฟรีครับหน้างานเบิ่งฟรีแต่เราก็จะมีกลุ่มปิดครับผม ถ้ามาฮอดหน้างานปั๊บก็จะพ้อหัวหน้าครับผมหัวหน้ากำลังตำบักหุ่ง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนเด้อครับให้หัวหน้าตำบักหุ่งครับผม